พ่อแม่พี่น้องครับ มื้อนี้ออกหมายชะโดเหมือนเดิมครับ เช่นเดิมครับ เฮาจะมาตามล่าหาปลาชะโดใหญ่ครับ เฮามานี่สองสามมื้อครับ ยังบ่ได้ตัวใหญ่เลย ได้แต่ตัวไซส์ปล่อยครับ แต่เฮาบ่ยอมแพ้ครับ มื้อนี้เฮาจะออกหมายเช่นเดิมครับ ไปครับ ลุยกันเลย ครับ เฮาจะเอาบรรยากาศสวยๆ ระหว่างหาหมายครับ มื้อนี้เฮาจะเลาะหาดูหมายแถวนี่ครับ ที่มันเป็นบุงเป็นบุงครับ หมายดีก็มีไทยไปครึ่งหนึ่งแล้วครับ วันนี้บรรยากาศได้การครับ แดดดี ลมบ่แฮงปานใดครับ วางเข้าหมายครับ ชมบรรยากาศที่สวยไปครับ ครับ วิธีการเลือกหมายครับ เฮาจะเลือกตรงที่บ่ลมครับ คือจั่งซั้นน่ะ ทางนั้นน่ะลมครับ เฮาจะบ่ตีครับ พยายามเลือกที่มันบ่ลมครับ ที่มันน้ำนิ่งๆ ครับ ปลาชะโดมันจะเห็นดีครับ นี่ครับ เลือกจั่งซี้เนี่ย นี่ครับ แล้วก็คือจั่งทางจั่งซี้ครับเนี่ย ทางที่มันบ่มีลมครับ ที่น้ำนิ่งๆ ครับ จั่งซี้ตีปลาจะเข้าง่ายครับ เอาครับ เราจะมาลุยกันเลยครับ มาเลือกหมายแล้ว เลือกหมายนี่ครับเนี่ย หมายน้ำนิ่งๆ ครับ ลุยกันเลยครับ เอาครับผมพี่น้อง อย่ากระพริบตาครับ จ้องเหยื่อครับ แบบเข้าไว้ครับ กำลังมาครับ เอ้ย จ้องเข้าไว้ครับ จ้องเข้าไว้ เอาครับ อย่ากระพริบตาเด็ดขาด เดี๋ยวจะพลาดช็อตเด็ดๆ พออันนี้เก็บไว้ เฮาจะจบคลิปนี้ไว้ด้วยคำว่าบ่หมานเช่นเดิมครับ สงสัยฝนจะตกครับปลาบ่กินเบ็ดนะครับเบื้องหลังผมเมฆฝนใหญ่มากแล้วครับ ปลาบ่หาวเลยครับเมื่อนี้ปกติตีนี่บ่เกิน10ไม้ครับมาบ่ถึง20นาทีมันต้องมีอาการแล้วก็ต้องกัดต้องกินแล้วแต่มื้อนี้เงียบครับ ครับมื้อนี้เฮาสรุปแล้วคือบ่หมานเช่นเดิมครับมื้ออื่นเฮาจะลุยใหม่ครับโอเคครับเฮาจบคลิปนี้ไว้แค่นี้เย้